อุ๊ยเงามากเลย
เลิศมาก
ผิวต้องปังแน่แค่เห็นก็อยากได้แล้วอะ
ใช่
สวัสดีค่ะ น้ำเหนือนะคะ วันนี้เหนือเนี่ยมีนัดสำคัญนะคะ เหนือจะไปเจอบุคคลคนหนึ่งค่ะ ที่ซื้อใจสาวๆได้เก่งมากเลยนะคะ แต่รอดูเรายังไม่บอกค่ะว่าเป็นใครนะคะ ข้าวมากแล้วนะคะ อาหารเช้าของเหนือก็จะเป็นกล้วยหอม2ผล แล้วก็นม1กล่องนั่นเองค่ะ แล้วถามว่าจะกินข้าวไหมไม่ค่ะ ถึงที่สยามแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้หิวข้าวเราแวะที่แมคโดนัลด์ก่อนนะคะ แล้วถามว่าจะกินข้าวไหมไม่ไม่ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันแล้วนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามาเช้ามาก พี่ยามเขายังยืนกันขวางกั้นนะคะ ไม่ให้เราเดินขึ้นไปด้านบนอยู่เลย ซึ่งตอนนี้เราสามารถขึ้นไปได้แล้ว ถึงลอร่าแล้วนะคะ แค่เห็นก็อยากได้แล้วอะ
มันเป็นไพรเมอร์
อุ๊ยสวย
ใช่ไหม
ใช่สวย
คือสวยเลยอ่ะ
คือทาแล้วคือผิวต้องปังแน่อุ๊ยเงามากเลย
ใช่ ฮะ เลิศมากค่ะ อันนี้นะคะ
ไหนๆเราก็อยู่ที่ซุ้มนี้แล้วนะคะ เหนือก็ได้เขียนคิ้วให้กับตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหนือก็จะดูไม่โล่งมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเหนือจะทาลิปมันนะคะ รอเอาไว้ก่อนที่จะถ่ายงานกันค่ะ
วันนี้เรามีนางแบบนะครับเป็นน้องน้ำเหนือนั่นเอง ง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับงานผิวเชื่อชัย
ก็ถ่ายทำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือลุคที่ได้ออกมานะคะ ก็ ผิวดูสวยมากนะ บอกเลยว่าอันนี้คือดีนะคะ คือตอนแรกที่ระหว่างที่นั่งดูพี่ชัยกำลังทำรายการเนี่ย คิดในใจละ ฉันซื้อแน่ๆฉันต้องซื้อ แต่ว่าเก็บตังค์ก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้เราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่ามันก็เป็นความตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆของน้ำเหนือนะคะ เพราะว่าพี่ชัยพูดเก่ง ขายเก่ง เป็นไอดอลของเราอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ กลับไปกันนะคะ